โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Heist Stake นะครับผมหรือว่าสาวน้อยนักปล้นนั่นเองนะครับผมจะมีเกมของค่าย พี จี เช่นเคยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมเติมเข้ามาห้าร้อยนะครับผมเราจะเริ่มเล่นที่หมุนละ ห้าสิบไปเลยครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเรานะครับผม อย่าลืมเปิดเทอร์โบด้วยครับผมผู้รำทำเพลงครับผมเกมนี้ไป แจกไหมครับผมวันนี้ช่วงเวลาเล่นนะครับผมห้าโมงถึงสามทุ่มครับผมค่าย พี จี นะ มาดูว่าจะแจกไหมโอ้มาครับผมสองร้อยยี่สิบห้าโอ้ยตัววายมาครับผม เน้นๆโอ้ตัววายลงมาอีกแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ scatter ก็ลงมาด้วยสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ถ้าสาวน้อยลงมาเป็นตัววายคือบวก ยาวเต็มช่องครับผมเจ็ดร้อยหกสิบสองครับผมสวย โอ้โห scatter ลงมาครับผม ได้ไปขายตู้เซฟนะ scatter ลงมาอาสารแบบนี้มาครับโอ้ scatter ลงมาครบไหม ลงมา สองหา scatter ครับผมตัวสุดท้าย ลงมาไหมโอ้โหยังไม่มาครับผม ไม่ลงมาไหม ดูอีกตัวนึงครับผม scatter ลงมาไหมลงมาไหม โอ้โหยังไม่มานะครับเอ้ยตรงนี้มีโอกาสลงครับผม มีโอกาสลงมีโอกาสลง ตู้เซฟตู้เซฟขออีกหนึ่งตู้เซฟโอ้สวยครับผมได้เข้าครับผม หมุนฟรีสิบหมุนครับผมได้เข้าชิงตู้เซฟครับผม หาเพชรครับหาเพชรมาโอ้โหตัววายแบบนี้เต็มแถวครับผมสวย combo มา ไปครับ โอ้โหตัววายไม่มีตัว combo เลยฟรีทิ้งไหมครับ คูณสองมา ไปครับผมเลยสี่หมุน โอ้โหไม่ลงนะครับผมฟรีทิ้งอย่างเดียวเลย เนี่ยโอ้โห มาครับผมร้อยห้าสิบก็ยังดี มาครับผม มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบโอเค มันรวมเท่าไหร่ครับ ตามมาครับผมห้าร้อยสี่สิบครับผมสวยรางวัลก็แรกมาครับผมปรับขึ้นครับผมเป็นหนึ่งร้อยไปเลยเพราะตอนนี้ขึ้นพันเจ็ดแล้วครับ ไปต่อ มาโอ้สองพันห้าครับผมยี่สิบห้าสวย เต็มแผง หมายสี่ร้อยครับผมสกอร์กำลังดีเลย สวยครับผมมาโอ้สามพันสามพันห้าครับผม สามพันห้าสิบคะแนนสวยโห เดือดครับผม เข้าตู้เซฟ สวยครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบปีไม้ร้อยยี่สิบห้า ไม้หกร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม เท่าไหร่ครับผมพันห้าเจ็ดสิบห้าสวย ไปต่อ นี่ไงครับผมตัววายมาเรื่อยๆเลย ที่หมดแล้วหนึ่งร้อยนะครับผม ตัววายมาเรื่อยๆเลยทุกคน มาอีก สวยอยู่ที่เป็ดไออยู่ที่หมุนละหนึ่งร้อยนี่แหละ ไป ไป โอ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม ตัววายยังอยู่ช่องตรงกลางอยู่ครับผมโอ้เก้าร้อยห้าสิบ เน้นๆตัววายยังอยู่นี่ เพื่อนตัววายนักปล้นนะครับผมอยู่ช่องตรงกลางอยู่มันก็จะมีตัวคอมโบเรื่อยๆนะ นี่ ขอถุงทองได้ไหมถุงเงินได้ไหมครับผม มาครับผมสี่พันห้าเก้าสิบครับสวย คนหมื่นแล้วตอนนี้ ไปต่อครับผม สาวนักปล้นบอกว่าจะเอาอีกนะครับผม หกร้อยห้าสิบมา โหภารกิจนี้เฟี้ยวๆเลยครับผมภารกิจนี้ success ครับผม ไปครับผมพันห้า ไปต่ออีก ยังไม่ success นะครับผมตอนนี้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอเค quest ยังไม่ผ่านเลยนะครับผม มาครับผม quest ยังไม่ผ่านครับผมมันภารกิจยังไม่ลุล่วงสวยครับผมได้เข้าสู่ safe แล้ว สวยครับผมภารกิจสุดท้ายเข้าสู่ safe ภารกิจสุดท้ายครับผมเข้าสู่ safe ไป จะได้จบสวยๆครับผม มาสวยมากครับ บนมาแล้วมาสองห้าสิบ มาคูณมาครับผมโอ้สองห้าสิบเลย มาห้าร้อยแล้วครับผมคอมโบเมื่อกี้ ตัวไวมาโอ้โหฟรีทิ้งไปครับ มาครับผมสาวน้อยนักบอลมา ไวโอเลตโมนาติกาครับ มาครับผม มาโหย ลงมาอีกครับผม โอ้มาอีกพันห้าคะแนน สวยไหมสองร้อยสี่สิบ ยังไม่อยู่ครับผมเหลืออีกสองหมุนมา ปัดมาสองร้อยสี่สิบ โหสกอร์ขึ้นมาดีครับผมจบสวยเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกูดเลยครับผม โอ้ยไม่สามารถหกคะแนนครับผม มาเท่าไหร่โอ้สามพันหกคะแนนครับผมเปิดตู้เซฟรอบนี้โหยังเหลือผลสุดท้ายครับผม โอ้โหฟรีทิ้งไปไม่เป็นไรโอเคผมโดนหกพันสี่ร้อยห้านะครับผม สวยๆปิดสวยๆครับผมจากห้าร้อยครับผมทำธุรกิจนี้ success ไปที่ สองหมื่นสองร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับผมโอเคครับผมทุกคนถ้าใครอยากเล่นครับผมก็ไปดูคอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงเยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ